หมูเขาอยากได้หมาอีกตัวหนึ่ง
เออ ไปดิไปดู ไปดูไป โทรไปหาเขาแล้ว น่าจะมีสวย เขาบอกมีสวยอ่ะเอางี้ดีกว่าไม่ใช่น่าจะมีสวยแต่จะถูกใจหรือเปล่าแค่นั้นต้องไปดูอีกทีนึง
มีเงินมาคุยก่อน มีเงิน เดี๋ยวแม่ไปเอาหมาอีกตัวหนึ่งนะ
ไปเอาน้องไปน้อง
ไม่เห็นหน้า
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาลูกหมาอีกตัวหนึ่งนะมีเงินนะ โอเคไหม
<laughs> โอเคไหมน่ะ
มีเงิน เดี๋ยวไปเอาน้องอีกตัวหนึ่งนะ
ยังไง ไม่โอเคหรือไง มีนาล่ะ แล้วมีนาโอเคไหมอ่ะ แล้วมีนาโอเคไหม ฮะ มีนาโอเคไหม
นะ เดี๋ยวไปเอาน้องมาอีกตัวหนึ่งโอเคไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าพอกลับมาแล้วอ่ะ
จะ
ท่าทางของเจ้า
จะได้มาไหม
เจ้าสองตัวนี้จะเป็นไงนะ
อืม
โอเคไป
ไป
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมาคอยคอย
อืม
จอดข้างนอกแหละจอด
จอดนอกไง
จะเข้าไปเหรอ
นี่มันจอดที่เหมือนช่องจอดนะ น่าจะได้นะ
ถึงแล้ว พ่อแนะนำตัวหน่อยสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณพ่อเจ้าของฟาร์มเจ้ามีเงินนะคะ
อ๋อครับผม
แบบว่าดีใจมากที่วันนี้ได้มาเจอพ่อนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อพาดูแนะนำหน่อยว่า วันนี้อยากได้อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
จะต้องต้องดูยังไงเลือกยังไงดีอะไรเงี้ย
ครับ
เอาพ่อตามสบาย พ่อพาหนูไปเลย โอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ค่ะ
โคตรดุ
โอ้ดุมากเลยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ยดูดิไม่ยอมเลยอ่ะ ดุมากเลยตัวนี้
โคตรดุ
ถ้าหลุดออกมานี่
ดุมาก
กัดเลยดุจริงๆเลยอะ
ก็ก็ไม่คุยกับไปยืนกับพ่อเดี๋ยวพ่อเขิน โอ้ยน่ารักเต็มเลย หนูหนูอยากได้แบบขนนุ่มหน่อยอ่ะ
ผลดีๆใช่ไหม
เออ ไม่รู้ว่ามันคอกไหน
เนี่ยขนดีทั้งนั้นนะพวกเนี้ย
เออ ดูขน
ขนมันจะยาวกว่าจะพวกจะมีเงินหน่อยพวกนี้นะ
อ่า
อืม
โอ้ยมีแต่ อันนี้คือขาวขาวอยู่ตัวเดียวคือ
ไอ้คอกคอกตัวทีอยู่ไหนอะนู่นนะ อ่าคอกนู้นน่ะสวย
อันนั้นนะอันนั้นเกรดเอเลย
อ่านั้นน่ะสวย
อ๋อกี่วันแล้วอะคะ
อันนั้นสี่สิบกว่าวันแล้ว
อืมสี่สิบกว่าวัน
เนี่ยอายุไล่ๆกันครับผม
แล้วถ้าเกิดอยากได้สีเดียวกับมีเงินนะคะ
ขาวน้ำตาล
ก็ เนี่ยโตขึ้นเป็นน้ำตาลหมดเนี่ย
ต้องเป็น
อันนี้ก็ได้เนี่ย
ตอน
น้ำตาลหมด
อ๋อ
เข้ม
เนี่ยนี่ก็โตขึ้นเป็นน้ำตาล
อืม
สไตล์มีเงิน
อืม อ่ะก็ถือนะ
แต่มีเงินโครงสร้างมันจะสูงใหญ่
ค่ะ
สูง
เมียนจะคนละเรื่อง
อันนี้จะจะเล็กกว่าเหรอคะ
มันจะ
มันก็จะไฟนี้สิเป็นเป็นมีอะไรประมาณนี้
จะจะเล็กกว่าหน่อย
ตัวเมียมันต้องเล็กอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้ยอันนั้นกำลังออกเลยกำลังดูดนมเลยอ่ะ
แปดมีเงินเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ชื่อมีเงินเหมือนกัน
ตัวเมียชื่อมีเงิน
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
อืม ดังแน่มีชื่อมีเงินดังแน่แล้วอันนั้นพ่อมันตัวไหนครับ
อ่ะลองดู
อันนั้นทับกับไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่เนี่ย นี่นี่ก็คู่นี้
อ๋อ
อืม
เพราะเจ้าจันเจ้าจะให้ลูกสวยแล้วหล่อ
ตัวนั้นสวยนะน่ะเออสวย
อ๋อจันเจ้าให้ลูกสวย
เนี่ยเนี่ยจันเจ้าเนี่ย
เห็นปะ
อ่า
เนี่ย
สวย
เนี่ย
จันเจ้า
สวย
อันเนี้ยจันเจ้า
มางี้เลยมาขายงี้เลย
อันนี้อันนี้ตัวเด็ดเลย
อันนี้เหมือนโปรโมทฟาร์มพ่อไปด้วยเลยนะ
ได้ไม่เป็นไรครับผม
เพราะว่าคนติดตามจะมีเงินก็ได้อยู่
เนี่ย
อันนี้กำลังท้องแก่
มีตังมีตังเฉยๆลูกเฉยๆ
อันนี้ท้องแก่
อันนี้วันที่สิบห้าจะคลอด
อ๋อ
กี่กี่น้องกี่ปี
อันนู้นอันนู้นพ่อ
น้องน้องขวบขวบแรก
อ๋อเหรอคะ
ประมาณสิบเดือนที่ครับ
โอ้
เฮ้ยเฉยเฉยเฉย
แต่แต่ดูตัว
โอ้จันเจ้าสวยมาก
จันเจ้าสวย แต่ดูตัวเมียเห็นไหมใหญ่โครงสร้างขาเขอใหญ่
จะใหญ่ ใหญ่กว่าที่บ้าน
ใหญ่กว่าเยอะเลย
อันนี้เป็นหมาสาว
อันนั้นแก่กว่าอีกปี
อันนั้นแก่กว่าอีก
แต่ตัวเล็กกว่านี้
แต่ตัวเล็กกว่านี้อีก
ฟังมันไม่ดีเนาะ
เตี้ยกว่านี้อีกเท่าเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอันนี้คือจันเจ้า
อ่าผมถ่ายแล้ว
จันเจ้าเป็นลูกของเศรษฐี
เออจันเจ้าอ่ะสวย
เจ้า เจ้า
จันเจ้าอ่ะสวย
ดุกลางไม่ดุมาก
อืม อันนี้ อันนี้เกรดเอเลย
นี่เกรดเอขนแน่น
แล้วแล้วอันนี้คะตัวใหญ่
ใหญ่เหมือนกันครับชุดนี้คอกใหญ่หมดเลย
อ๋อ อันนี้ราคาตัวอันนี้ราคาเป็นไง
อันนี้อันนี้สี่พันห้าห้าพันห้า
อืม ได้ค่ะ
นี่ อันนี้สามพันห้ามีตัวนึง
อ่า หน้าดำเหมือนมีเงินเลย
ครับแต่ว่าของไอ ของถูกอะ ราคาถูกย่อมลงหน่อยอะ
อืม
จะเข้ามา พรุ่งนี้
อ๋อแต่ถูกกว่านี้ก็มี
ก็มีครับผมแต่ว่ามัน
แพงกว่านี้ก็มี
มี
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกแต่ว่ามันจะเป็นเกรดเฝ้าบ้านหน่อยนะนะมันจะค่อนข้างดุ
อ่าอ่า อ๋อ
นะเพราะลูก
พาไปไหนได้
ลูกค้าซื้อเราไปเนี่ยสายโน้นนะนะ
ค่ะ
มันดุมาก
อ่าใช่เหมือนมีเงินทุกวันพ่อ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ปลาเปียวปลาเปียว
โอ้ยดุจังเว้ย
แล้ว แล้วห่วงเจ้าของที่หนึ่ง
ห่วงใช่ไหม
ก็ขังไว้ในรถนะครับอันนี้เดินอยู่นอกรถมีหมาเดินมาโดนมันกระโดดชนเลย
เฮ้ยคือ
กระจกหน้าแตกเลย
สวยเอาเออสวยโอ้โหสวย
อืม
โอ้พ่อจับมาแต่ละตัว สวยจริง
ตัวนี้มาสวยนะ
อ่า
ตัวนี้สวยกว่า
โอ้อ้วนดีอ่ะ
ลุกขนเลย
โห
อืมสายขน
ที่อยากได้รู้ป่ะมีเงินขนนุ่มมากเวลากอดแล้วหนูอยากแต่กอดแต่แต่มันอย่างเดียวอีกตัวหนึ่งมันอิจฉามากเลยอะแต่ขนอันนั้นมันแข็งไง
ขน ขนหยาบ
ล่ะ
ขนเหมือนขนหมูอ่ะ
ใช่
เอาจริงเลยครับเหมือนขนหมูเลย
ก็เลยต้องเอา ต้องมาเอาที่นี่อีกตัวหนึ่ง
ล่ะ
ขนไม่สวยทรงก็ไม่สวยหน้าก็แหลมเปี้ยวเลยเรามา
ดีกว่า เราอยากมาได้ที่นี่อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยนี่ก็สวยเนี่ยดูดูขนเนี่ย
เออขนหนามาก
ใช่ตอนนั้นตอนเล็กไอ้นั้นตอนเล็กมาขนยังไม่ฟูงี้เลย
อ้ายน่ารักเออมีเงินยังขนยังไม่แน่นขนาดนี้
ใช่ เออนี่ก็สวย
โอ้ยน่ารักมากเลย อุ้ย หน้าเหมือนหมีเลยอ่ะขนแบบว่า แน่นมากขนแน่นมาก
แต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้วตัวนี้นะ
อ๋อเหรอคะ
ตัวนี้
ไม่เหมือนใครขาวขาวล้วน
ไปอยู่ ภาคใต้ครับ
อืมแล้วอันนี้น้ำตาลเหมือนกันใช่ไหมคะ
น้ำตาลครับผม
แล้วก็ข้องนู้น
อ่า
อันนี้เหมือนจะจะตัวใหญ่กว่าอันนู้นปะคะ
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ใหญ่กว่า
อ่ะก็ผ่านหาไปก่อนเดี๋ยวดู โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น
อะไรคะ ตัวนั้น
อันนี้แม่มันออกออกเทาๆนะ
อ๋อ
พ่อมัน แดงในเศรษฐีนะ
อืม
อะไรลูก
เศรษฐีนั้นเข้าเก้ามันทรงตัวผู้
อ๋อ
อืมอันนี้ก็สวยนะ
อืม
สวยสวย
นี่ก็น่ารักนะ
ชอบตัวไหนบอกได้เลย
ขอก่อนนะ
อันนี้โครงสร้างจะอันนี้ขนนะขน
หนูถ่ายตาม
อันนี้ขนจะนิ่มนะ
ไปถ่ายตรงนู้นบ้าง
เออ
ถ่ายตรงนู้นบ้างอันนู้น อันนู้นอันอันนี้กี่วันนะคะพ่อนะ
อ่า
เข้ากำหนดสี่ถึงห้าวัน
สี่สิบกว่าวันประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
เท่ากันกันนั้น
อายุไล่ๆกันครับผมมันเกิดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้า สามข้อ
มีเงินเกิดยี่สิบสี่ มาช่วงนี้ตลอดเลย
มีเงินยี่สิบสี่พฤศจิกา
ใช่
เก่ง
ใช่ไหม
ใช่ครับ สองปีแล้ว
โอ้สุดยอดเลยจำได้สองปีแล้ว
สองปีปีนี้
ใช่ครับเออสองปีแล้ว
เก่งมาก
จำไม่ค่อยได้หรอกโอ้โหหมาขายปีไหนก็ตัว
ใช่ไงก็นั่นไงมันเยอะอะผ่านมา
อันนี้เราดูมีเงินก่อน
อ้าวมันดูหน้าชัดๆนี่ดูหน้ามันนี่ นี่ นี่
สวยจังเล
อือฮะดูหน้า
ย
ชอบกดไลค์
เขาดิ
ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
หน้าธรรมดาที่ไหนหน้าแบบนี้ดูกระจกดิน่ะเห็นตัวเองไหมน่ะ
เอ๋
หน้าอย่างกับตัวผู้เลยมั้ง ดูนะ
โอเค
ดูทำ
กลับบ้านกัน
ไปเลย